อ้าวรับอยู่ไหนข้างบนรับ
เฮ้ย อ้าวไม่
เอารับโดดไปเลยโดดตุ้ม
เอาไงเอาไง
อุ้ยหาเร็วหา
เฮ้ยเฮ้ยวัดระยะก่อนเข้ายังไงยังไง
หา
อุ้ยผมพี่ฉลาดมาก
หาช่องลงหาช่องลง
ฉลาดมาก
กำลังดูว่าตรงไหนที่ใกล้ที่สุด
ใช่ใช่วัดระยะทางแล้ว
โหฉลาดมากอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ไกลสุดไกลสุดเฮ้ย
เอ
เฮ้ย
เนี่ยแหละครับความรู้สึกสนุกสนานแล้วก็แบบเป็นสบายๆมากๆใน Dog Survivor พันธกิจช่วยชีวิตน้องหมานะครับผมแต่ว่าไม่รู้น้องหมาจะชอบหรือเปล่านะเนี่ยนะ
ขอ ใช่ใช่ขอ
อีกทีซิอีกทีซิอีกทีซิ
ขอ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 
ขอพี่ไม้อีกทีซิ
ไม่เหนื่อยมาก
กลัวอ้าวแต่ชอบเล่นมากชอบเล่นน้ำมาก
ชอบเล่นมากเลยโอ้โหมันน่ารักว่ะพี่อ้นข้ามเลยครับ
อย่า
พี่ลองโยนมาตรงนี้ได้ไหม
โยน
ใกล้ๆมันจะ
มันไม่พอมือมาไม่รู้จะกระโดดยังไง
เอาโดดโดด
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไงการวันนี้รู้สึกยังไงบ้างยืนขึ้นหน่อยคุยกันหน่อยสิ
ครับ
วันนี้เราอยู่กับบรรยากาศที่อาจจะหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยนะครับเพราะว่าได้เป็นคนเลี้ยงหมาอยู่แล้ว
เดี๋ยว
แล้วก็
วักน้ำจะวักน้ำ ยังไงยังไง
เฮ้ย
ยังไง
มันใกล้เกินไปจะเอาเท้าเขี่ยได้ไหมเนี่ย
ใกล้ไป ใกล้ไปก็จะโดดไม่ได้ว่ะเฮ้ยแกล้งหมานี่
ใกล้ไปอ่ะ
ถ้า
ระยะ
ว่ะ
ผมดันตูดมันผมจะเร็วไหม
ทางไม่พออ่ะ
ดันตูดดันตูดดันตูด
เฮ้ย
เฮ้ย
สนุกมากเลยวันนี้ครับเราได้รู้จักเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งครับเป็นเด็กวัยรุ่นกินเกรียนแต่เป็นความเกรียนที่น่ารักมากวันนี้เราได้รู้จักเขามากขึ้นแล้ว แล้วก็อีกอย่างนะครับเราได้รู้จักหมาตัวหนึ่งซึ่งผมว่าผมรอคอยคุณอยู่พวกเรารอคอยทุกคนอยู่นะครับว่าถ้าคุณมีกำลังทรัพย์คุณมีความพร้อมหรือคุณอยากจะเลี้ยงหมาอีกสักตัวหนึ่ง หมาที่อยู่ในรายการเราวันนี้นะครับเป็นหมาที่ดีมากๆอยากให้คุณคิดถึงเขานะครับและถ้าคุณพร้อมติดต่อเรามาได้เลยนะครับเป็นเจ้านายใหม่ให้เขาเป็นบ้านใหม่ให้เขาดีกว่านะครับวันนี้รู้สึกไงบ้างพี่ไม้ครับ
โอ้วันนี้รู้สึกว่าได้ความเกรียนจากน้องเขาอะ
วัยรุ่นเลยวันนี้
วัยรุ่นมากได้สาววัยรุ่นเยอะมากเลยอะจะต้องไปทำตามหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
สับวัยรุ่น
ใช่ ต้องการนะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างอะความรู้สึกมาร่วมประสบการณ์กับ
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ตื่น เต้น
Dog Survivor
ตื่นเต้นจริงๆไม่เคยเจอแบบว่าเจอแบบอะไรอย่างนี้มาก่อนแล้วแบบรู้สึกเหมือนได้พลังจากพี่อ้นมาสุดยอด
อ่าครับ
พลังเยอะ
ครับผมชาว Dog Survivor ครับถ้าเกิดสนใจจะร่วมสนุกจะเดินทางไปกับเราเป็นพันธกิจกับเราแบบนี้นะครับร่วมพลังร่วมกายร่วมใจกันไปแบบนี้แหละครับเราต้องการกำลังเสริมจากคุณนะครับติดตามได้ที่ไหนบ้างครับพี่ไมค์ครับ
ติดตามได้2ช่องทางนะครับผมทั้งทาง Facebook เป็นแฟนเพจนะครับ Dog Survivor Thailand และอีกที่หนึ่งก็เป็นทาง
ครับ
YouTube ครับ ไปติดตาม Subscribe หรือว่าไปติดตามดูวิดีโอย้อนหลังได้ครับผม
ครับผม
ก็ช่อง Dog Survivor Thailand เช่นเดียวกันนะครับผม
ครับผมและนายดูทีวีอยู่นะครับติดตามพวกเราได้นะครับ Dog Survivor พันธกิจช่วยชีวิตน้องหมานะครับ Loga Channel ช่อง 15 และช่อง 25 เวลา
เวลา2 ทุ่มตรงวันอาทิตย์นะครับ
ครับผมวันนี้อยู่กับน้องเกรียนแล้วนะครับ
น้องการครับ
น้อง
น้องการ
น้องการ
การ
ปิดรายการให้หน่อยเลยเอาแบบ
ครับ
เอาแบบ
การกินเกรียนเลย
เกรียนๆ
เอาแบบ
อ่ะสมมติว่าพวกเราเป็นผู้ร่วมรายการคุณเป็นเจ้าของรายการ
ใช่ไหม โอเค
เอาแบบสไตล์ YouTube ผมเลยนะ
ครับผม
สไตล์ YouTube
ก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับรายการ Dog Survivor ภารกิจช่วยชีวิตน้องหมาครับแล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ
เดี๋ยว น้ำเลย
สวัสดีครับ
เขินเลย
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
Hey, I scrape my knees, but the road rest does doesn't seem to last. Time, it gets away, but it heals the bruises and it lets them pass. And broken souls will mend. You find your smile again. Do, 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 do,
Come on, Leo.
do, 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 do. Look at who you are. It's your character that's from your scars. Strength comes from the heart, and it's what you need when you fight your wars. Broken souls will mend. You'll find your smile again.
Que se venga para acá abajo, la pelota. Oh.
Do, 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 do. Strength comes from the heart, and it's what you need when you fight your wars.
Oh, he's going down the stairs. Oh, he fell down.